เราได้พริกแกงใต้มาแล้วนะคะพริกแกงไตปลานะคะ นี่ค่ะโค้ดดูชัดๆเนาะจะมีเนื้อปลาด้วย มาจากงานไหมนะคะ ขอนแก่นนะคะ แล้วเราก็มาซื้อผักใส่เลยค่ะ ผักหลายๆอย่างนะคะ เพื่อนๆ นี่มี มะเขือ มะเขือสองชนิด แล้วก็ ฟักทอง ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นแตงนะคะ แตงซูกินี ที่เราเคยทำลงไปในคลิปที่แล้วนะคะ เป็นแตงแบบนี้ แล้วก็เราก็ได้หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลงมาลงมือทำเลยค่ะ เราก็จะใส่ น้ำพริกเราลงไปเลยนะคะ อันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ชิมดูรสชาติดูก่อน ถ้าเกิดว่า มันจืดยังไงเราก็จะใส่เพิ่มนะคะ ถ้ามันเค็มไปเข้มข้นไปแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือนะคะ ใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือนี่เราแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เขาดำ แล้วก็ใส่ผักต่างๆลงไปเลยนะคะ ถั่วฝักยาวเราจะเอาไว้ใส่ทีหลัง แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้นี่เราเอาใส่ทีหลัง เพราะว่า เขาสุกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ค่ะ ใส่ลงไป พอเดือดอีกครั้งหนึ่งผักเราสุกแล้วเราก็ชิมรสดูนะคะ คือความอร่อยน่ะใช้ได้นะคะ แต่ว่าความเข้มข้นยังไม่ได้ เดี๋ยวเอาใส่อีก แต่เผ็ดมากเลยนะคะ เพื่อนๆ จะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยก็ได้นะ คิดว่าน่าจะพอดี เท่านี้ก็ได้แกงไตปลาที่อร่อยแล้วนะคะ ง่ายมากเลย ได้กินผัก สมใจนะคะ ผักเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ รับประทานกับข้าวสวยอร่อยมากมายเลย อันนี้คือเนื้อปลาที่มาจากน้ำพริกนะคะนี่ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเมนูนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะทำข้าวผัดไตปลาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ